สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษานะคะ เช้าวันนี้อยู่กับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ เริ่มต้นกันที่กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ได้จัดแถลงข่าวงานวันอาสาสมัครสากลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ภายใต้หัวข้อ Together We Can to Volunteering ค่ะ นายจุติไกรฤกษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้กล่าวว่า คณะรัฐมนตรีกำหนดให้วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมของทุกปี ซึ่งตรงกับวันคล้าย วันพระราชสมภพของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เป็นวันอาสาสมัครไทย และสอดคล้องกับองค์การสหประชาชาติ ซึ่งกำหนดให้วันที่ ห้า ธันวาคมของทุกปีเป็นวันอาสาสมัครสากลค่ะ โดยในปีนี้ได้กำหนดการจัดงานวันอาสาสมัครสากลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในวันศุกร์ที่ สี่ ธันวาคม ภายใต้หัวข้อ Together We Can to Volunteering ณ สำนักงานองค์การสหประชาชาติประเทศไทย เพื่อรณรงค์การปฏิบัติงานของอาสาสมัคร และเปิดโอกาสให้ทั้งองค์กรอาสาสมัครและอาสาสมัครได้เผยแพร่กิจกรรมที่ได้ทำค่ะ ทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.โดยกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการหรือพสนะคะ เป็นหน่วยงานหลักในการทำหน้าที่เกี่ยวกับการพัฒนาสังคม การสร้างความเป็นธรรมและความเสมอภาคในสังคม รวมทั้งส่งเสริมความร่วมมือกับภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาสังคม อาสาสมัครและประชาชน โดยมีสองหน่วยงานหลักได้แก่สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการจัดสวัสดิการสังคมแห่งชาติ ซึ่งดำเนินการการขับเคลื่อนการจัดตั้งศูนย์อาสาสมัครแห่งชาติ เป็นศูนย์กลางการประสานงานกับองค์กรที่ดำเนินงานด้านอาสาสมัคร การจัดทำทะเบียนกลางอาสาสมัครของประเทศ รวมทั้งส่งเสริมและสนับสนุนการขับเคลื่อนงานอาสาสมัครที่มีประสิทธิภาพ ทั้งทางด้านการบริหารการจัดการอาสาสมัคร และการพัฒนาศักยภาพอาสาสมัครให้บรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน และกองกิจการอาสาสมัครและภาคประชาสังคม เป็นหน่วยงานที่ให้การส่งเสริมและพัฒนากลไกเกี่ยวกับงานอาสาสมัคร พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หรืออพม.ผลักดันการขยายอพม.ให้มีจำนวนมากขึ้น เพื่อรองรับการดูแลและช่วยเหลือประชาชนในชุมชน อย่างน้อยหนึ่งคนต่อ สี่สิบ ครัวเรือนนอกจากนี้ยังเน้นการพัฒนาคุณภาพของอาสาสมัคร โดยเพิ่มศักยภาพในด้านความรู้และทักษะในการปฏิบัติงาน ด้านการจัดสวัสดิการและการพัฒนาชุมชนค่ะ